มาดูวิธีการทำ ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับคุณผู้ชมครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิบบาทครับคุณผู้ชมโอ้โห อันนี้สิบบาทจริงๆเหรอครับ โอ้เห็นเขียนไว้คุณผู้ชมสิบบาทครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวหมูโบราณถ้าพิเศษนี่ยี่สิบครับคุณผู้ชมครับแต่เย็นตาโฟนี่สามสิบครับคุณผู้ชมแต่ดูราคาตรงนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิบบาทโอ้โหถือว่าถูกมากครับคุณผู้ชมครับ อือหือนี่ครับวิธีการทำเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับผมนี่คนทานเยอะก็ต้องสั่งแบบพิเศษเลยครับผมสั่งไปแล้วนี่เย็นตาโฟพิเศษไป ครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวโบราณมันจะแตกต่างกับก๋วยเตี๋ยวปัจจุบันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใส่กุ้งแห้ง
อืมก๋วยเตี๋ยวโบราณก็จะใส่กุ้งแห้งครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้ครับมาดูเครื่องทางนี้ นี่ครับบรรยากาศของการทำก๋วยเตี๋ยวโบราณที่ ตลาดโบราณนครเนื่องเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชมผมแปลกใจมากครับ ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาทครับผมไม่เคยเห็นเลยครับนี่ครับ ผมไม่ได้โม้ครับคุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณพิเศษยี่สิบเท่านั้นเองโอ้โห ชามละสิบบาทครับคุณผู้ชม ส่วนมากถ้าเขาสั่งสิบบาทนี่เขากินกันกี่ชามทานกันกี่ชามครับ
บางคนก็สี่ห้าชามแล้วแต่
โอ้สี่ห้าชามถึงจะอิ่มนะ ครับอืมนี่ครับ
ชามเดียวก็อิ่มนะถ้าคนทาน
อ๋อถ้าถ้าคนทานน้อยเนาะแต่คนทานเยอะๆก็สี่ห้าชามเลยนะครับ
สองชามบางทีก็ได้
น่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวโบราณ ที่ตลาดโบราณนครเนื่องเขตนะครับ มีเสียงเรือไปทางโน้นครับคุณผู้ชม ตลาดโบราณนครเนื่องเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับเดี๋ยว ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่าเป็นเย็นตาโฟต้มยำนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูนะครับคุณผู้ชมว่า รสชาตินั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ อ่า นั่นแหละครับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับก๋วยเตี๋ยวนี่ครับเย็นตาโฟ อ่าเย็นตาโฟต้มยำแบบโบราณนะครับคุณผู้ชมครับนี่มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่า เย็นตาโฟโบราณนี้จะอร่อยสักแค่ไหนนะครับที่ตลาดโบราณนครเนื่องเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับหลังจากที่เติมเครื่องเสร็จนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับชามนี้ผมสั่งพิเศษมาสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะลองลอง ชิมดูนะครับอันดับแรกเนี่ยแล้วลองชิมน้ำซุปนะครับ อือหือ แล้วก็เดี๋ยวลองลูกชิ้นนะครับ อืม สรุปว่า ผมสรุปเลยครับคุณผู้ชมว่า รสเด็ดจริงๆนะครับคุณผู้ชม อือหือ อืม อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับ สรุปว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณของตลาดโบราณนคร เนื่องเขตนะครับ อร่อยนะครับคุณผู้ชมต้องขอตัวคุณผู้ชมทานแบบจริงๆจังๆนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ